จากนั้นนะครับก็ได้ก่อตั้งราชวงศ์ใหม่ขึ้นมา ชื่อว่าราชวงศ์หมิงครับ ที่ปกครองอยู่นานถึง สองร้อยเจ็ดสิบหก ปี ในช่วงปีคศ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด ถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งถือว่าเป็นราชวงศ์สุดท้ายที่สถาปนาขึ้นโดยชาวฮั่นครับ ภายใต้กองทัพประชาชนที่นำโดยจูหยวนจัง ในสมัยราชวงศ์หมิงนะครับ เป็นยุคที่วรรณกรรมประเภทนิยายได้รับความนิยมอย่างมาก ผลงานประพันธ์ที่โดดเด่นที่เป็นที่รู้จักกันจนถึงทุกวันนี้ก็คือ วรรณกรรมเรื่องสามก๊ก หรือว่าซานกัวเหยียนยี่ ที่ประพันธ์โดยหลัวกว้านจง และก็ไซอิ๋วหรือว่าชิโอจี้ ในช่วงนี้นะครับ เพื่อป้องกันการลุกลามจากชาวมองโก จึงมีการปรับปรุงและสร้างกำแพงเมืองจีนเพิ่มเติม จนออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างที่เราได้เห็นกันในปัจจุบัน แต่กลับกลายเป็นว่าการลุกลามนั้นมาจากชาวชาติตะวันตกแทนครับ และนอกจากการสร้างกำแพงเมืองจีนแล้ว พระราชวังหลวงปักกิ่ง หรือว่าพระราชวังต้องห้ามก็ถูกสร้างขึ้นมาในยุคนี้เช่นกันครับ อีกเรื่องหนึ่งที่โด่งดังในยุคนี้ก็คือ มีการส่งขันทีคนหนึ่งที่ชื่อว่าเจิ้งเหอ หรือว่าซัมเปากง ออกสำรวจเส้นทางทางทะเล เพื่อสร้างสัมพันธไมตรีกับประเทศต่างๆ ที่ต่อมานะครับได้ทำให้เกิดเส้นทางการค้าใหม่ๆเพิ่มขึ้น ซึ่งเขาเนี่ยนะครับได้ออกเรือเดินสมุทรถึง เจ็ด ครั้งด้วยกันครับ เป็นระยะเวลาเกือบ สามสิบ ปี และเดินทางเป็นระยะทางกว่า ห้าหมื่น กิโลเมตร ผ่านดินแดนกว่า สามสิบ ประเทศ จากทะเลจีนใต้ไปจนถึงชายฝั่งตะวันออกของแอฟริกาเลยครับ และมีทฤษฎีหนึ่งนะครับที่บอกว่าเจิ้งเหอไปไกลถึงทวีปอเมริกา และเป็นคนที่ค้นพบทวีปอเมริกาก่อนโคลัมบัสด้วยซ้ำ จนในช่วงปลายของราชวงศ์หมิงครับ พวกขันทีในวังก็เริ่มแย่งชิงอำนาจกัน บวกกับบ้านเมืองตอนนั้นเกิดภัยพิบัติต่างๆนานามากมายครับ ทั้งผืนดินแห้งแล้ง แผ่นดินไหวอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด ทำให้ไม่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรได้ แถมเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็ยังขูดรีดภาษีอย่างหนัก จึงทำให้ประชาชนไม่พอใจและลุกฮือขึ้นมาต่อต้านราชวงศ์อย่างหนักครับ และมีขุนพลทหารในกลุ่มกบฏชาวนา ได้พากองทัพบุกเข้าไปถึงในวัง จนทำให้ฮ่องเต้ต้องหนีออกทางหลังวัง ขึ้นไปยังเขาจางซัง แล้วก็ผูกคอตายบนต้นไม้ อันเป็นจุดสิ้นสุดของราชวงศ์หมิงครับ และไอ้ขุนพลที่เป็นผู้นำในตอนนั้นนั่นแหละครับ ที่ตั้งราชวงศ์ใหม่ขึ้นมาชื่อว่าราชวงศ์ซุ่นครับ ซึ่งหลังจากก่อตั้งราชวงศ์ขึ้นมาได้ ก็ปกครองได้เพียงไม่ถึง สาม ปีครับ ที่หลายๆ คนไม่นับด้วยซ้ำว่ามีราชวงศ์นี้อยู่ เพราะว่าในตอนนั้นนะครับต้องคอยรับมือจากศึกหลายด้าน ทั้งทหารแตกทัพของราชวงศ์หมิง กลุ่มประชาชนที่ไม่พอใจในการขึ้นครองราชย์ของชาวนาคนหนึ่ง และศึกใหญ่ที่สุดที่ต้องรับมือก็คือกองทัพของชาวแมนจู ที่สุดท้ายนะครับก็ถูกชาวแมนจูนี่นะครับ ตีแตกพ่ายไป